สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้อง วันนี้หอยปังจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เบิ่งหอยปังเต็มถาดเด้อพี่น้องจ๋า มีแต่หน่วยแบบเต็มๆ เลย เฮ้ย นี่ ผู้ใดสายหอย ออกมาทั้งยวงเลยจ้ะ ไข่ แซ่บ ผักบุ้งงามงามพี่น้อง ยอดอัวๆ อยู่ แซ่บ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดที่สนใจครีมหน้าขาวหน้าใส ทักแชทคอมเมนต์คือเก่าเด้อจ้ะ จะส่งทุกวันนะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ก็จะส่งนะคะ คือกึดๆ ดีแท้พี่น้อง แดดไล่แล้วเด้อบัดนี้ ตอนเฮาตั้งก็บ่มีแดดแล้วพี่น้อง อร่อยมาก มันพลอยเนาะพี่น้องจ๋า กินง่าย บ่หาก็เอาตาออก เอาแต่หม่องที่เป็นลำไส้ ส่วนนี่ออกนิดนึง แซ่บ กรุบๆ แฮง ชุด ชุด มาเด้อจ้า มาเด้อ ของแซ่บ กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อ จิ้มน้ำจิ้มจั่งซี้ก็แซ่บพี่น้อง ยำง่าย แดด บางยาครึมๆ พี่น้องเอ้ย ได้ตั้งกลางแจ้ง คิดว่าสิแดดไล่บัดทีนี้ จิ้มไปจิ้มมาก็เผ็ดอยู่จ้ะ กรึบๆ ดี แซ่บแซ่บแซ่บ เอา วางไว้ใส่พี่น้อง วันนี้ ส่ำนี้ก็ลืม <laughs> นี่ เอาส่วนนี้ออกพี่น้องจ๋า เห็นบ่ มันจะเหมือนมีขี้มันจักหน่อย ส่วนดำๆ สิว่าหยิบหยังออก สิว่า ลองหน่วยใหญ่มันก็ได้ ใหญ่ๆ อวบๆ ไข่ สุดเท่านั้นแหละพี่น้อง เอาเลยเด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้กะ โอ้ เกือบ 2 โลนะคะ น่าสิกินไปประมาณโลหนึ่ง บ่ฮอดก็เกือบฮอดแล้วพี่น้อง กินเพลินนะคะ แซ่บ ยำง่าย กรุบๆ บ่คือหัวหอยเชอรี่นะคะ <coughs> ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ก้อย คิดอยากกินก้อยหอยพี่น้องจ้า เอา สำหรับมื้อนี้กินบ่สุภาพจังใดกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมเนาะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ติชมกันได้เด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ